สวัสดีครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ LIPIKORN MAKAW สาขาวิชาทัศนศิลป์ หลักสูตรทัศนศิลป์ คณะศิลปกรรม และสถาปัตยกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา ผลงานชิ้นนี้นะครับ ชื่อว่า RIP แนวความคิดในการสร้างผลงาน โลกทุกวันนี้นะครับ ประกอบไปด้วยสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นมากมาย นับเนื่องตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน สงครามไม่ทำให้สิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นในโลก สันติภาพเท่านั้นที่สร้างความงดงามจรรโลงโลกให้มีอยู่มีกิน ไม่ว่าจะเป็นด้านในของวิถีชีวิตในการใช้ชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการศึกษา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เราดำเนินชีวิตในวิถีปัจจุบัน เพราะนั้นนับเนื่องตั้งแต่อดีต สงคราม คือความหายนะของมวลมนุษยชาติ